กระบะรถซิ่งสีเขียวอ่องตองจ้ามันสีเขียวป่ะ
อะไรคืออองตองอะไรคืออองตอง
ฮะ
อะไรคืออองตอง
มันเป็นคำสรรพนามที่ใช้เรียกเฉยๆ
<laughs> บอกเลยว่าสีนี้
จ้ะ
เรียกยากครับผมหา
เรียกยาก
หายากด้วย
และเป็นสีสวยมากๆฮะ
มากแค่ไหน มากแค่ไหน
แล้วแต่ใจจะรักอะ
มากที่สุด
สุดในดวงใจ
รัก รักมากไหม
รักมาก
แต่ก็ต้องจำใจ
ต้องขาย
ต้องขาย
อ่า
<laughs> นะใครบอกว่าพี่นะรถชงรถเชฟนี่
จ้า
มีอะไรไหมซ่อมยากหรือเปล่ายังไงครับก็มันมีอะไรขายอยู่แล้ว
ล่าสุดเจอคอมเมนต์หนึ่งเจ็บจี๊ดเป็นหนึ่งหัวใจ
จ้ะ ว่า
ซื้อมาซ่อมเหรอครับ
แมนครับซื้อมาซ่อมครับเฮ้ยไม่ใช่
เราก็ได้แต่ตอบคำว่าครับ
โอ้ย เออ ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไง
นะฮะก็แล้วแต่คนนะฮะบางคนก็ฝังใจกับอดีตการที่ผ่านมา
เออ จ้ะ จ้ะ
บางคันก็ดีบางคันก็ไม่ดีก็วัดดวงกันไปครับนะ
โอ้โหขนาด
ถามว่าไอ้รถอย่างเงี้ย เห็นก็คือว่าไม่มั่นใจเพราะศูนย์ปิด
ใช่
เห็นป้ายแดงออกข่าวมาไหม
ป้ายแดงออกข่าวแล้วแถมเป็นแบรนด์หลักซะด้วย
นะ นะครับคุณก็ไปพิจารณาเอานะฮะ
อ่า
ขนาดป้ายแดงแบรนด์หลักมันยังมีปัญหานะครับ
ใช่
ถ้าแบรนด์รองคุณก็ไม่ต้องคิดถึงเลยครับมีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ปัญหาทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การดูแลของคุณด้วย
ครับผมครับสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับ <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีซ่าสวัสดีซ่าอะไรวะ สวัสดีจ้า
อ่า
นัสสื่อจ้า
นัสสึจ้าวันนี้นะครับบอกเลยว่าแบรนด์นอกกระแสนอกสายตาประชาชนประชาชีนะครับเพราะว่าไม่มีศูนย์แล้ว
อืม ไม่มีศูนย์ศูนย์ปิดไปแล้ว
จ้ากับรุ่นอะไรครับวันนี้น้องนัสสึ
เชฟโรเล็ตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที ตัวท็อปสุดนะคะ ปี สองพันสิบแปด จ้า
แอล ที ลองท็อปจ้ะ
เฮ้ย ไม่ท็อปสุดดิ
อย่าท็อปสุดเดี๋ยวกูดูมาอีก
เออเดี๋ยว
นะ
ก็
แอล ที ลองท็อป
ก็กูรู้ไหมเยอะก็ดีนะ ช่องจะได้ดัง
<laughs> จ้ะเปิดราคาขายวันนี้เพียงแค่
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทจ้า
โอ้โหไปสิบบาทนะครับออกรถเท่าไรจ้ะ
สิบแปด ศูนย์บาท
ประวัติดีศูนย์บาทไปเลย
จ้ะ
แล้วก็รับโปรอีกแล้วครับนะ เอฟ ซี พวกเราติดตามพวกเราตรงนี้
พี่โปรหมดยัง
ยังครับ
อ่ะ
มาเลยครับวันนี้สิบสองตัวแรกไปผ่อนเพียงแค่
สองพันเก้าร้อย บาทจ้า
หนึ่งปีเต็ม สองพันเก้าร้อย หลังจากนั้นค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพันแปดร้อย บาท
ได้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไป
สิบสอง เดือน
เราช่วยผ่อนอีก
สิบสอง เดือน
อ่าช่วยกันคนละครึ่งนะครับไม่ต้องผ่อนราคาเต็มมีบัตรแถมน้ำมันให้อีก
ใช่ หนึ่งพัน บาท
มาพี่น้องนะครับ
ผ่อนหายก็รถเก๋งอีก
มา สีเขียวโอ้รัก
สีสวยมากจะเก็บไว้ดูก็ไม่ได้ขายดีกว่า
รักมาก ฮะ อะไรนะ
จะเก็บไว้ดูก็ไม่ได้
ไม่ได้ของเขามาขาย
แต่สีสวยจริงๆนะ
<laughs> นะ สีเขียวขี้ม้า
สีนี้ควรอนุรักษ์ไว้
ทำไมล่ะหายาก
เพราะว่ามันหายาก
นะครับไม่รู้คนชอบหรือเปล่านะล้อนี่อันนี้เป็นล้อเดิมของมากับรถหน้าเป็น ที อี
มาทีสามเจ็ดเลย
นะ จ้ะถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนก็จะมีลายเปลี่ยนอยู่สี่ลายด้วยกัน
มีให้เปลี่ยนจ้า
นะครับมี ที อี สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์แล้วก็
ให้ฟรี
ซี ยี่สิบแปดจ้ะ
ก็ฟรี
จ้ะโอเคนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ภายใน
จ้ะ
ภายใน
อันนี้มีไฟเลี้ยวข้างให้ด้วยนะ
อะไร
ตัวท็อปคันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์มา
ไม่ ไม่ชอบ อ้าวเลย
โชคดีบางคันไม่มี
จัดไปนะฮะอ่าดูภายในครับ
มีแอบมีเสียงท่อด้วยนะ
ไหน โอ้โห
เนี่ยเป็นไงล่ะ
สตาร์ททุกรอบเลย
เจอเลขไมล์บ่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะภายในก็จะมีหน้าจอให้ทั้งหมด
ครับผม
เจ็ด นิ้ว เกียร์แอร์เย็นฉ่ำเลยเห็นไหม
จ้ะ โอ้โห
เกียร์ หก speed นะ เกียร์ดูราแม็ก หก speed
ครับผม
กระจกปรับข้าง กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพวงมาลัย ไม่ใช่ multifunction นะ
ธรรมดาธรรมดา
แล้วก็จะไม่เป็น multifunction เพราะว่ามันปิดศูนย์ไปแล้ว
อืม เออเฮ้อนี่นะครับ
แต่มีแอร์แบ็กให้
สังเกตประตูครับดูครับสวยครับเม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดเลย
เฮ้ยจ้ะ
นะครับ
อันนี้เขาใส่มาเพิ่มปะ
อ่าน่าจะทำเพิ่มนะ
เหมือนไม่เคยเห็นเลย
หุ้มหนังมานะครับ
หุ้มหนังมา
นี่น็อตนี่ครับซอกแก้มต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับอ่าใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับไม่เคยซื้อรถมือสองเรารีวิวให้เลยครับ
จ้ะ ฟังเสียงนิดนึง
อ่ามามาโอ้โห โอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไง
มีควันไหม
ฮะไม่มี
<laughs>
<laughs> นะฮะ นี่ครับท้ายสวยๆครับสังเกตนะเม็ดอาร์คสามจุดหนึ่งสองสามครับนะวันทูที่โอเคนะครับนะ
จ้ะ liner สวยครบเลย
อ่าแต่ว่าคันนี้นี่รถเข้าใหม่ดูไฟไฟเป็นไง
ไฟแตก
แต่ครับ
ตำหนิอยู่ตรงนี้นะ
เปลี่ยนให้บอเปลี่ยนให้บอ
เปลี่ยนให้สิ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
จ้ะ
สั่งอะไรมาแล้วจากอเมริกา
โอ้โหสั่งมาไกลจังอะ
เขาบอกว่า รถเสียสั่งอะไรจากนอกหรือเปล่า
อ่า
สั่งมาแล้วอเมริกา
เออ
อันละสองร้อยภาษีนำเข้าสองหมื่น
นึกว่าลงเกลือ
<laughs> ล้อเล่นครับหยอกๆครับ
อ่า
อะไรมีขายนะ
มีมี
พวกฟงพวกไฟต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงครับนะอ่าดูฝั่งนี้ครับ
จ้ะ บ่มียังซ้ายขายรถเอ ปีหนึ่งขาย ขายเกือบพันคัน
ครับผม
ภายในตรงเนี้ย มันเขาเรียกอะไรล่ะ
มันหายครับ
มันหาย
คันนี้สันนิษฐานนะติดเครื่องเสียงมา
ใช่แต่เอาออกไปเดี๋ยวตอนก่อนออกนะ
เอาออกไป
ใส่ให้เหมือนเดิม
เดี๋ยวหาให้ครับ
หาให้เหมือนเดิม
<laughs> เพราะว่ารถมือสองเป็นเรื่องปกติ
แต่เขตประตูสวยๆ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซีแต่ต่อเลขตัวถังมาจ้า
โอเคครับมา
แต่สภาพภายในคือใหม่มากเลยนะ
จ้ะนะครับนี่ห้องเครื่องนะบอกเลยผมไม่เคยเห็นนะจามไม่เห็นนะ
อ่ะไม่เคย หนึ่ง สอง สาม ทำไมอ่ะ
หาไม่เจอ <laughs> ยึกยักมันเป็นงึกงักงักนะครับคันนี้เอาก่อนเลยนะ
อ่ะ
แบตเตอรี่
ของเก่า
ของใหม่ดีครับใหม่หรือเก่า
ไม่มี เอส ซี
<laughs> ไม่รู้ดินะครับเหมือนยี่ห้อเลยแต่ไม่ใช่นะ
จ้ะ
อ่ะแบตเตอรี่เขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับเพราะว่ารถเชฟมีปัญหาเรื่องแบตครับแบตชอบเสียนี่เม็ดอาร์คเป็นไง
จ้ะ คมชัดเจนทั้งสี่จุดนะคะ
โอ้โห นะ
ตะเข็บประตู เอ้ย อ่า น็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีถอดสติกเกอร์มอกอยู่ครบคันหน้าเดิมนะคะ
นะนี่ฝั่งนี้เหมือนกันจ้านะครับคันนี้ฝากระโปรงมีรอยแกะนะอ่านะครับได้ท่อหนึ่งใบทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็โหลดอย่างเดียวนะครับใส่ท่อหนึ่งใบ
จ้ะ
เครื่องเดิม
เครื่องเดิม
เน้นใช้งาน
เน้นใช้งานแต่แอบมีเสียง
นะครับ ใครที่ เออนะครับอยากได้รถเดิมๆก็ไปหาล้อเดิมมาใส่หรือว่า
ใช่
สั่งทางเราก็ได้นะครับเออ
แต่ถ้าใส่ล้อเดิมมันก็ไม่หล่อนะ
มันเลี้ยวไม่บางทีแบบ
พูดพูดถึงอ่ะ
คนมีอายุไงคนแก่แบบพ่อแม่พี่น้องแบบ
โอ้ยเอาไปใส่งาน
อ่านะครับอ่าไปใช้งานไม่ชอบวัยรุ่นนะครับเข้าดงเข้าด่านแล้วมันอันตรายนะครับเสียค่าจ่าทีละสองร้อย
จ้ะ เออ
สองร้อย
จ้ะ
นะครับอยากได้ล้อเดิมจัดให้ได้ไหม
จะได้
เอาขึ้นได้ไหม
ได้
เอาลงได้ไหม
ได้
ไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
สวยขนาดนี้ไม่เอาได้ไง
จ้ะนะครับอ่ะใครอยากได้รีบจับจองนะฮะกับคันนี้เลยครับน้องนัทสุดจ้า
จ้ะ CHEVROLET COLOLADO สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบแปด จ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาทไปเลย
สิบสองเดือนแรกไปผ่อนเพียงแค่
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ปีหน้าฟ้าใหม่ผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญา
นะครับรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสอง เดือน
เราช่วยจ่ายอีก
สิบสอง เดือน
นะครับผมพร้อมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพัน บาท
จองออนไลน์นะครับค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี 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 ฟรี
แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรี ฟรี ก็ฟรี ฟรี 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 ฟรีจ้าให้ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ก็ฟรี หนึ่งปีเต็ม
ออกรถวันนี้นะครับเอาไปเลยดอกเบี้ยไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์รีบนะโปรนี้
สิบสอง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน
เออ โปรนี้ต้องรีบนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดแล้ว
<laughs> รีบ จ้ะเอา
ถ้าโปรหมดก็จะมีโปรใหม่ มาลุ้นกัน
หมดแล้วหมดเลย
หมดเลยไม่ไม่หมดเลยดิ
เอาก็เดี๋ยวมีโปรใหม่ใครทานโปรนี้เอาโปรนี้ไป
เออ จ้า
นะครับเอาฝาก เอฟ ซี หน่อยจ้า
ฝากเอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ผู้ใดกำลังจ่องกำลังแนมอยู่ฝากตัดสินใจนะ
มา
อย่ารั่วแต่รอนานคิดนาน เดี๋ยวมันจะไม่ทัน
Come on come on
ทาง Facebook นะคะลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของเราจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์ส่วนทาง
<laughs> ครับ
YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะ เลือกทักเลือกโทรหาเราได้เลยส่วน
จ้า
เอฟ ซี ด้านไหนไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
Facebook YouTube TikTok มาได้ทุกช่องทาง
มาเลยจ้ะ
แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ เบอร์โทรจ่าเข้ม
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดเจ็ด
ย้ำ
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดเจ็ด
ย้ำอีก
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดเจ็ด อะไรเนี่ย
อ่าไม่มีช่องทางจ่าเข้มเลยเหรอ
อ่ะช่องทางของ TikTok นะครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมนะเป็นช่องทางใหม่ของจ่าเข้มเอง
อ่ะ จ้ะ
แล้วก็มีช่องหลักนะครับของ
โด่งดังด้วยนะ
โด่งดังครับ
เออ
ดังไกลถึงอเมริกา
จ้ะ
โอเคครับผมอยากได้คันนี้โทรหาเราทันที
เบอร์น้องนัดด้วย
เบอร์นัดเบอร์อะไรจ้า
ศูนย์หกห้า ห้าแปดสอง
เออ
เจ็ดเจ็ดสองสี่
อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์หกห้า ห้าแปดสอง เจ็ดเจ็ดสองสี่
อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ช่องทางในการติดต่อทาง Facebook YouTube TikTok อีช่อรถสวย
โอ้
เอ
ยแก้ว
อ แก้ว